สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะมาสอนการลงสติกเกอร์ไลน์แบบ Big Sticker นะคะ ซึ่งถ้าเป็นสติกเกอร์ไลน์แบบ Big Sticker เราต้องลงผ่านโน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์ พี ซี นะคะ ไม่สามารถที่จะลงผ่านแอปได้นะคะ ซึ่งขั้นตอนการลงจะทำยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ เราต้องเข้าไปที่ลิงก์ creator dot line dot me นะคะ จากนั้นก็มาที่ My Page นะคะ ถ้าภาษาไทยก็จะเป็นหน้าของฉันนะคะ ทีนี้เราก็ แนะนำให้เข้าในส่วนของ ผ่าน คิว อาร์ Code นะคะ เราก็เลือกที่ คิว อาร์ Code นะคะ จากนั้นนะคะ ถ้าเป็นที่ ไลน์ ของเรานะคะ เราก็ไป กดตรง เพิ่มเพื่อนนะคะ แล้วก็ไปเลือกตรงคำว่า คิว อาร์ Code นะคะ แล้วเราก็มา ชี้ที่ตรง คิว อาร์ Code นะคะ เมื่อเราเข้ามาที่ คิว อาร์ Code แล้วนะคะ พอ โทรศัพท์ตรงนี้เราจะขึ้นแบบนี้นะคะ ให้เราคลิกที่เข้าสู่ระบบนะคะ จากนั้นนะคะ มันก็จะเชื่อมมายัง บัญชีสติกเกอร์ไลน์ของเรานะคะ ทีนี้เราก็มาเลือกที่คำว่า New Submission ตรงนี้ แล้วก็เลือกที่สติกเกอร์นะคะ ในส่วนนี้นะคะ เราก็มาเลือกตรง คำว่า Big Sticker นะคะ ตรง Sticker Type เลือก Big Sticker จากนั้นนะคะ ในส่วนนี้นะคะ จะเป็นการใส่ ชื่อของชุดสติกเกอร์นะคะ ที่เราจะ ตั้งนะคะ อันนี้ก็สามารถตั้งได้เลยนะคะ ส่วนคำอธิบายนะคะ เราก็สามารถที่จะอธิบายเกี่ยวกับสติกเกอร์ไลน์ของเรานะคะ สามารถที่จะใส่คำอธิบายได้เลยนะคะ ทีนี้ในส่วนของภาษาเพิ่มเติมนะคะ ถ้าเราจะใส่คำอธิบายกับชื่อ ชุดสติกเกอร์เป็นภาษา อื่นๆเพิ่ม แล้วก็คลิกเลือกได้เลยนะคะ แอดได้เลยนะคะ เช่นเราจะ ใส่ชื่อภาษาไทยนะคะ อันนี้คำอธิบายก็แล้วแต่เรานะคะ ทีนี้ในส่วนของ Copyright นะคะ ในส่วนของชื่อ ที่เราจะ ตั้งเป็นเหมือนกับว่าชื่อลิขสิทธิ์อะไรแบบนี้นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเราจะตั้งเลยนะคะ ทีนี้สไตล์ของ เซตสติกเกอร์ไลน์ของเรานะคะ เป็นรูปแบบไหนนะคะ อย่างแบบน่ารักแล้วก็เลือก cute ได้เลยนะคะ ส่วน character อันนี้เป็นรูปสติกเกอร์ของน้องผู้หญิงเราก็เลือก female character นะคะ ทีนี้ในส่วนของการตั้งค่าความเป็นส่วนตัวนะคะ ตรงนี้เราก็เลือก เราสามารถที่จะเลือกแบบให้โชว์ในสติกเกอร์ช็อปหรือให้ซ่อนไม่ให้ใครเห็นก็ได้ หรือในกรณีที่เราอยากให้ใครเห็นสามารถดาวน์โหลดซื้อสติกเกอร์ไลน์ของเราได้ เราก็เลือกเป็นโชว์ใน Line Store นะคะ Sticker Shop ทีนี้ในส่วนของ Line Sticker Premium อันนี้ ก็เลือกเป็นไม่สนใจนะคะ ส่วนเขตที่เราจะขายสติกเกอร์ไลน์นะคะ อันนี้ให้แนะนำให้เลือก เฉพาะเจาะจงไปนะคะ เป็นบางเขตเท่านั้นนะคะ อย่างเช่นอันนี้เราจะเลือกแบบ เอเชียไทยแลนด์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือบางคนอาจจะมีญาติอยู่ต่างประเทศก็อาจจะเลือกเพิ่ม ก็ได้ ก็คือเฉพาะประเทศนั้นไปเลย อย่างเช่นเลือกอเมริกาเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ไม่แนะนำให้เลือกทั้งหมดเพราะว่า มันจะทำให้ยากต่อการอนุมัติ ถ้าเราเลือกแค่บางประเทศ สติกเกอร์ก็จะอนุมัติง่าย ทีนี้ในส่วน Special Collection ก็เลือก Not Interest นะคะ แล้วก็ มาถึงตัว Include Photo นะคะ ก็เขาก็จะถามว่าไอตัวสติกเกอร์ที่เราลงเนี่ยมัน เป็นสติกเกอร์ที่ประกอบด้วยรูปถ่ายด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์ที่เราทำจากรูปถ่าย เราก็เลือกเป็น Does Include Photo นะคะ ทีนี้ในส่วนของ ฟอร์มตรงนี้นะคะ เราก็เมื่อเรา ตรวจสอบดูแล้วว่าเรากรอกเรียบร้อยแล้วนะคะ ครบทุกส่วนแล้ว เราก็สามารถที่จะเซฟได้เลยนะคะ ก็จะมีคำถามว่า save this form เราก็เลือกโอเคนะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปในส่วนของ Sticker Image นะคะ ก็คือรูปนะคะ ทีนี้เราจะเห็นว่าในกรณีของ รูปเซตสติกเกอร์นะคะ อ่าก็จริงๆเซตสติกเกอร์เนี่ยก็จะประกอบด้วย แปด รูป สิบหก รูป ยี่สิบสี่ รูป สามสิบสอง รูป หรือ สี่สิบ รูปใช่ไหมคะ อันนี้เป็นตัวอย่างเราจะ ยกตัวอย่างที่ แปด รูป ซึ่งกรณีที่เราลงสติกเกอร์ไลน์ผ่าน ลิงก์เว็บไซต์อย่างเงี้ยนะคะ เราก็จะต้องใช้รูป main ด้วย รูปแท็บด้วย แล้วก็รูปที่ทำสติกเกอร์ไลน์ด้วยนะคะ ซึ่งได้สอนทำมาแล้วใน อี พี ที่ผ่านมา ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า รูป main เนี่ยคือส่วนไหนนะคะ รูป main ก็คือส่วนนี้นะคะ ในสติกเกอร์ไลน์เนี่ยเราก็เลือกเลยว่าเราจะเอารูปไหนมาโชว์ในส่วนรูป main ส่วนตรงนี้เป็นส่วนที่เป็นรูปสติกเกอร์ไลน์ทั่วไปนะคะ ก็คือ ที่เราจะใช้ในส่วนสติกเกอร์แปดรูปเนี่ยนะคะ จริงๆ main ก็คือหนึ่งในแปดรูปนะคะ ที่เราเลือกมาเป็นรูปหลัก ทีนี้ส่วนรูปแท็บนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็คือส่วนที่อยู่ตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เป็นแท็บ อันนี้เราก็เลือกมาได้เลยนะคะ ว่าเราจะใช้รูปไหนเป็นรูปแท็บ ก่อนที่เราจะลงเราก็เลือกที่ edit นะคะ พอ edit เสร็จปุ๊บ อันนี้เป็นสติกเกอร์ไลน์แบบเซตแปดตัว แล้วก็ รูป main เราอัปโหลด แล้วก็มาที่ตรงสติกเกอร์ไลน์ที่เราตกแต่งไว้ เตรียมพร้อมไว้ในส่วนรูป main เราก็อัปโหลดรูป main อันนี้รูปแท็บ เราก็มา อัปโหลดรูปแท็บ จากนั้นก็เป็นรูปสติกเกอร์ไลน์ ทั้งแปดชุด เราก็ทำแบบนี้ไปนะคะ อัปโหลดไปจนครบแปด แปดรูป เมื่อเราอัปโหลด ครบแปดรูปเรียบร้อยเราเลือก Back นะคะ ส่วนนี้เป็นส่วนของราคานะคะ ซึ่งจริงๆ ถ้าเราลงใน สติกเกอร์ช็อปเนี่ย เวลาทุกคนจะไปดาวน์โหลดเนี่ย ก็ต้องได้เสียเงินซื้ออยู่แล้ว ทีนี้ก็แนะนำให้เราตั้งเป็นราคา อันนี้เขาจะกำหนดนะคะ คือถ้าเป็น Big Sticker ขั้นต่ำเนี่ย เขาจะมี กำหนดให้อย่างน้อยก็คือ หกสิบ บาท ถ้ามากขึ้นก็จะเป็น เก้าสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ แนะนำให้เลือกขั้นต่ำนะคะ เพราะว่าเราจะใช้เอง เราเองก็ต้องไปโหลดซื้อด้วย ญาติเราก็ต้องโหลดซื้อด้วย เราจะได้ไม่ต้องซื้อแพงเกินไปนะคะ ก็แนะนำให้เลือกในราคาที่ ถูกที่สุด จากนั้นเราก็ กดเซฟ เมื่อเราเซฟเรียบร้อยนะคะ ตรงนี้เราก็คลิก request นะคะ แล้วก็ I agree แล้วก็ส่งนะคะ จากนั้นก็เรียบร้อยนะคะ สติกเกอร์ของเราก็จะถูกส่งเข้ามาเพื่ออนุมัตินะคะ เป็นสติกเกอร์ไลน์ ซึ่งในส่วนตัวในไลน์ของเราก็จะมีสถานะแจ้งขึ้นมานะคะ ว่าสติกเกอร์ของเราเนี่ยได้ยื่นเพื่อให้ขอพิจารณาเป็นสติกเกอร์ไลน์แล้วนะคะ ซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดว่ามีการอนุมัติแล้วก็จะมีข้อความแจ้งเข้ามาทางไลน์ของเราอีกทีนึงนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ที่เป็นขั้นตอนการลงสติกเกอร์ไลน์แบบ Big Sticker ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ